กว่าจะมาเป็นโตเฮาในเวอร์ชันปัจจุบันมันบ่ได้ง่ายเลย สิมีไผฮู้ว่าเฮามีความพยายามมาขนาดใด เป็นคนที่บ่ได้เกิดมาจากความเพียบพร้อม แต่ก็เฮ็ดตัวเองให้พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในทางข้างหน้าอยู่เสมอ สิ่งที่พยายามมื้อนี้บ่มีไผเห็น แต่พวกเขาจะเห็นในมื้อที่มันสว่างแล้ว เฮ็ดต่อไป ถึงว่าสิบ่มีไผแนมมาก็ตาม บ่ต้องรอให้พร้อม เพราะความพร้อมที่รอมันบ่มีอยู่จริง จะบ่รอให้ไผมาบอกให้เริ่ม เพราะนี่มันคือชีวิตเฮา อย่าถ้าแฮงบันดาลใจจากไผ เพราะบ่มีไผจะมาฮับฮู้ปัญหาของเฮาได้ลึกซึ้งเท่ากับโตเฮาเอง เฮามาเฮ็ดปัจจุบันเพื่ออนาคตกันดีกว่า ทุกๆมื้อที่ได้ลงมือทำ มันคือการบ่มตัวเอง ถึงสิบ่มีไผเห็น ก็บ่ฟ้าวให้ผู้ใดแนมมา พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีคนบอกว่าชีวิตเฮาโคตรจะมาไกล หากได้ยินเสียงผ่านเข้ามาในหูว่าคนแบบเฮาบ่น่าจะเฮ็ดได้ นั่นแหละคือเสียงของความท้าทาย เสียงนี้เลยคือแฮงบันดาลใจ ถ้าอยากก้าวขาไปไกล